แพทริก ฟลอยด์ จาวิส แกเรตเกิดวันที่ 5 มิถุนายน เป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เคยมีอาชีพเป็นบาร์เทนเดอร์ และเจ้าหน้าที่ศุลกากร ชาวอเมริกันยุคตะวันตกเก่า ที่โด่งดังที่สุดจากการสังหารเจ้าบิลลี่เดอะคิดลง เขาเป็นนายอำเภอของเมืองลินคอล์นเคาน์ตี้ รัฐนิวเม็กซิโก ในวัยเด็กของฮีโร่ของเรานั้น หรือในวัยเด็กของแพทแกเรตเขาได้อาศัยอยู่ในเคาน์ตี้แซมเบิร์กสหรัฐอเมริกา เขาเป็นบุตรชายคนที่สองรองจากพี่น้อง 5 คน เป็นบุตรของจอห์นแลมกิน แกเรตและผู้เป็นแม่ของเขานั้นก็คืออลิซาเบธแอนจาวิสแกเรตและพี่น้องเขาอีก 4 คนได้แก่มาร์กาเร็ตอลิซาเบธ จอห์น และอัลเฟรด แพทแกเรตมีพื้นเพบรรพบุรุษเป็นชาวอิงแลนด์ หรือชาวอังกฤษที่เรารู้จักกันนั่นเอง และบรรพบุรุษของเขานั้นก็ได้อพยพมายังอเมริกันนั่นเอง จากนั้นเมื่อแพทแกเรตได้อายุ 3 ขวบพ่อเขาก็ได้ซื้อไร่ของนายจอห์นเกลียร์ในตำบลคลาวบอนรัฐลุยเซียนา นี่ถือเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับครอบครัวแกเรตที่ได้ก่อร่างสร้างตัวเหนือสามัญชนคนธรรมดา อย่างไรก็ตามเมื่อมีสุขย่อมมีทุกข์ตามมาทีหลัง ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง สงครามกลางเมืองได้ทำลายเศรษฐกิจทางการเงินของครอบครัวแกเรตโดยตรงทำให้ผู้เป็นแม่วิตกอย่างหนัก และก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยวัยเพียงแค่ 37 ปี หรือในวันที่ 25 มีนาคม พศ ปี 1867 ณ ตอนนั้นอายุแกเรตจะได้เพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นเอง และใครจะไปรู้ว่าในปีถัดมา หรือในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ คศ ปี 1868 พ่อของแกเรตก็ได้เสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ 45 ปี ทิ้งลูกๆไว้ในไร่ที่มีหนี้สินกองโตมูลค่ามากกว่า 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่เด็กๆก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนั่นเอง จากนั้นเพียง1ปี หรือในช่วงนี้แพทจะเข้าสู่วัยอยากรู้อยากลองหรืออายุ 18 ปีนั่นเอง หลังจากความตายได้มาพรากเอาผู้เป็นมารดาและบิดาไป เจ้าเด็กหนุ่มแพทกาเลตก็ได้ควบม้ามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกจากลุยเซียนาในวันที่ 25 มกราคมปี 1869 นับจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าเด็กหนุ่มก็ได้พเนจรอย่างไร้ร่องรอยทว่าใน 7 ปีผ่านมาเขาก็ได้ทำอาชีพล่าควายไบสันที่เป็นอาชีพถูกกฎหมายและยังโกยเงินได้เป็นกอบเป็นกำทว่าในช่วงเวลานี้เองแกเรตก็ได้สังหารชายคนแรกในชีวิตของเขาโดยไม่ทราบสาเหตุทว่าในความผิดครั้งนี้นั้นเขาก็ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ที่ป้อมกิฟฟินในรัฐเท็กซัสซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นั่นก็ได้ปฏิเสธที่จะดำเนินคดีนี่เป็นของขวัญชิ้นโตสำหรับเด็กหนุ่มเลยหลังจากนั้นเมื่อการล่าควายลดลงแกเรตก็ได้ออกจากอาชีพจากการล่าควายและก็ได้ควบม้าเข้าสู่ดินแดนนิวเม็กซิโกอีกครั้งเขาได้มาถึงเมืองฟอร์ตซัมเนอร์จากนั้นเขาก็ได้เข้าทำงานเป็นพนักงานบาร์เทนเดอร์ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งของท้องถิ่นและก็ได้ผันตัวมาเป็นคาวบอยให้กับเจ้าของฟาร์มอย่างปีเตอร์เมนาสแม็กเวลล์ที่นั่นเขาก็ได้พบกับคนรักคนแรกของเขาอย่างจูนิต้ามาร์ติเนส เช็คเช็คเช็คจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือในปี 1879 ในช่วงเวลานั้นเอง เพื่อนๆของแพทการ์เรตอย่างทอม โอฟอเรส และชาลีโบเดและเฮนรี่แมคคาร์ธีและเพื่อนคนอื่นๆของเขาก็เข้าร่วมงานสมรสนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเพียงแค่ 15 วัน เรื่องที่น่าเศร้าก็ได้มาเยี่ยมเยียนแพทการ์เรตเมื่อแฟนสาวของเขาได้ล้มป่วยลงก็ได้เสียชีวิตทันทีในวัยเพียงแค่อายุ 19 ปี ด้วยอาการภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์ หลังจากนั้นเป็นเวลา 1 ปี หรือในคศปี 1880 แกเรตก็ได้รับเลือกให้เป็นนายอำเภอของเมืองลินคอล์นเคาน์ตี้รัฐนิวเม็กซิโก โดยเขาสามารถชนะจอร์จนายอำเภอคนปัจจุบันด้วยคะแนนเสียงถึง 320 เสียงต่อ 179 เสียง แม้ว่าแกเรตจะได้ดำรงตำแหน่งในวันที่ 1 มกราคม ปี 1881 แต่จอร์จก็แต่งตั้งให้เขาเป็นรองนายอำเภอตลอดระยะเวลาที่เหลือของวาระการดำรงตำแหน่งนั่นเอง และตำแหน่งนี้นั้นทำให้เขาไล่จับตัวเจ้าตัวปัญหาอย่างบิลลี่เดอะคิดข้ามเขตแดนของรัฐได้อีกด้วยทว่าในวันที่ 19 ธันวาคม คศ ปี 1880 เมื่อบิลลี่เดอะคิดและพรรคพวกได้เดินทางมายังเมืองฟอร์ตซัมเนอร์ แกเรตและลูกน้องที่ดักอยู่แล้ว ลูกน้องคนหนึ่งของแกเรตเข้าใจผิดว่าโอฟอเรสเป็นบิลลี่เดอะคิดเขาจึงเปิดฉากยิงและสังหารโอฟอเรสลง เหตุการณ์นี้ทำให้บิลลี่เดอะคิดและคนอื่นๆ จึงตกใจและหนีหายเข้ากลีบเมฆทันที ทว่าหลังจากนั้น 3 วัน แกเรตและลูกน้องก็ได้ล้อมบิลลี่เดอะคิดและพรรคพวกของเขาเอาไว้ในจุดที่เรียกว่าสติงกี้สปริงเขาได้สังหารโบเดและจับคนอื่นๆไว้ได้ ในวันที่ 15 เมษายน คศ ปี 1881 บิลลี่เดอะคิดที่ถูกจับได้ ก็ได้ถูกตัดสินให้แขวนตะแลงแกงโดยผู้พิพากษาทว่าใน 13 วันต่อมา เจ้าโจรหนุ่มก็ยังสามารถหลบหนีออกไปได้ และทำให้เจ้าหน้าที่2คนเสียชีวิตทันทีทว่าในวันที่ 14 กรกฎาคมหรือปีเดียวกันนั่นเอง แกเรตได้ไปยังเมืองฟอร์ตซัมเนอร์เพื่อสอบถามครอบครัวของบิลลี่เกี่ยวกับที่ซ่อนของเขา และก็ได้ทราบว่าเขาพักอยู่กับเพื่อนร่วมบ้านคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเปโดเมนาร์พีซแม็กเวล เป็นเวลาเที่ยงคืนของวันนั้น แกเรตได้ไปยังบ้านของแม็กซ์เวล แต่ทว่าในจังหวะนั้นเป็นเวลานอนของเจ้าบิลลี่ที่กำลังหลับอยู่ แต่กลับสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกและก็ได้เข้าไปห้องนอนของแม็กเวล ซึ่งแกเรตก็ได้อยู่ในเงามืดอยู่แล้ว บิลลี่ได้เอ่ยทักว่าใครเหรอ ทว่าแกเรตก็ได้ตอบโต้ด้วยการยิง2ครั้ง นัดแรกเข้าหน้าอกเหนือหัวใจเล็กน้อย ในขณะที่นัดที่2พลาดคำบอกเล่าของแกเรตทำให้ไม่ชัดต่อรูปคดี ว่าบิลลี่นั้นถูกฆ่าทันทีหรือใช้เวลาเพียงสักพักกว่าจะเสียชีวิต เนื่องจากเหตุการณ์นี้นั้นทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดัง และกลายมาเป็นหนุ่มเนื้อหอมอีกครั้ง ก็ไม่แปลกที่จะมีหญิงสาวนั้นเข้ามาหลงใหลในตัวเขาหรือด้วยเงินทอง จากนั้นเขาก็ได้แต่งงานกับภรรยาคนที่สองเขาอีกในปี 1881 และได้ให้กำเนิดลูกทั้งหมด 8 คน และในปีเดียวกันนั่นเอง แกเรตก็ไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งใหม่เป็นนายอำเภอของเมืองลินคอล์นเคาน์ตี้ในปี 1882 และเขาจึงย้ายไปอยู่ในเท็กซัส ซึ่งเขาได้สมัครลงที่นั่งวุฒิสภาของรัฐ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ และเขาก็กลายเป็นตำรวจทีมซัสเรนเจอร์เป็นเวลาไม่ถึงเดือน จากนั้นเขาจึงได้มุ่งหน้าไปที่เมืองลอสเวลลัสนิวเม็กซิโก จากนั้นแกเรตก็ได้ค้นพบแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ในภูมิภาคเมืองลอสเวล และก็ได้ดำเนินโครงการชลประทานของเขาต่อไปเป็นเวลาหลายปี เขาได้ซื้อหุ้นหนึ่งในส่วนสามบริษัทชลประทานของเมืองเท็กซัส แต่ธุรกิจของเขานั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ 10 ปีผ่านไปเร็วเหมือนโกหก แกเรตได้ย้ายครอบครัวครั้งใหญ่ไปยังเมืองอูสวันเดในรัฐเท็กซัส เขาได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้รักษากฎหมายอีกครั้ง จนกระทั่งแกเรตได้ฆ่าผู้กระทำผิดรายสุดท้ายของเขาลงในปี 1899 ซึ่งเป็นผู้หลบหนีที่ชื่อนอร์แมน นิวแมน ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมในเมืองเคาน์ตี้เกรียร์ในรัฐโอคลาโฮมา นิวแมนกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ฟาร์มซานออกัสตินในรัฐนิวเม็กซิโก นายอำเภอจอร์จแห่งเมืองเกรียร์นั้นก็ได้เดินทางไปยังนิวเม็กซิโกเพื่อขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอฝีมือดีอย่างแพทการ์เรตและเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งนาย แกเรตได้ควบม้าอย่างสง่างามในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 1899 นอร์แมน นิวแมนก็ได้ถูกยิงเสียชีวิตโดยฮีโร่แห่งยุคแห่งความชั่วร้าย แพทริก ฟลอยด์ จาวิส แกเรต นับจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา เขาก็ได้เป็นนายอำเภอเขตของโดนาอานา รัฐนิวเม็กซิโก และก็ได้เป็นผู้จัดเก็บภาษีศุลกากรที่เมืองเอลปาโซ รัฐเท็กซัส และเขาก็ได้ซื้อฟาร์มม้าเช่า และก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดกับสัญญาเช่า แกเรตถูกยิงเสียชีวิตระหว่างทางไปยังฟาร์มลาสครูเซน รัฐนิวเม็กซิโก กับชายที่เช่าฟาร์มอย่างเจสซี่ เวน บราซิล กล่าวหาว่าแกเรตนั้นชักปืนออกมาขู่เขา และเขาก็ต้องยิงเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ในขณะนั้นกลับมีพยานคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ และก็ได้บอกว่าบราเชลนั้นคือผู้บริสุทธิ์ บราเชลก็ได้รอดตัวไปได้อย่างง่ายดาย และยังมีความสงสัยว่าบราเชลนั้นคือคนสังหารหรือเปล่า หรือใครก็ตามที่มีแผนการวางแผนสังหารแกเรตก็จะถูกลงโทษตามกฎหมาย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนั้นก็จะมีศัตรูมากก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แพทริก จาวิส แกเรตก็ได้เสียชีวิตลงในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2451 ใกล้กับเมืองลาสครูเซน รัฐนิวเม็กซิโก